ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับที่ผมมาทำคลิปอีกแล้วนะครับ ก็เพราะว่าได้ไปเจอแอปหนึ่งครับ มันเป็นแอปที่ เอามาใช้สำหรับการ ดูค่า IV นะครับ ซึ่งผมคิดว่าแอปนี้มันดูง่ายนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ดูเก่งหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันดูง่ายนะครับ มันชื่อโปรแกรมว่ามันชื่อแอปว่า Poke Go Master นะครับ คุณก็สามารถไปโหลดได้เลยนะครับใน Play Store แต่ถ้าเป็น iOS เนี่ยผมไม่รู้นะว่าผมใช้ Android นะครับ แล้วก็เอาผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างด้วยแล้วกันนะครับมันคือโปรแกรมนี้นะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บ คุณจะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ คุณก็กดไปที่ create icon ที่เป็นสีเขียวๆนี่นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นไอคอนสีเหลืองให้นะครับ นี่ โอเค เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เข้ามาที่เกม Pokemon Go ครับผม อ่ะ โอเค วิธีการดูนะครับ ก็แค่กดกลับไปที่โปเกมอนนะครับ เสร็จปุ๊บ ทีนี้เราก็ มากดเลือกโปเกมอนนะครับ ผมเลือกไอตัวดาวซีมันอ่านว่าดาวซีหรือว่าโดซีดาวทั้งแม่งนะครับ ก็แล้วเราก็กดนะครับ ตรงไอคอนสีเหลืองนี่แหละนะครับ ปั๊บ มันจะขึ้นนี้มาให้นะครับผม เราก็อย่างแรกเลยคือเราต้องมาดูที่ Trainer Level นะครับ เห็นไหมที่เป็นเลข10นะครับ ตอนนี้ผมเลเวล10 คุณเลเวลอะไรคุณก็ใส่ไปนะครับ ต่อมาเป็นโปเกเนี่ยครับ ที่มันเขียนว่าโปเกเฉยเนี่ย มันคือชื่อโปเกมอนนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อเข้าไปได้เลย ดูครับ ชื่อโปเกมอนก็อยู่ด้านล่างนะครับ DROW นะ มันมีให้เราก็กดเลยปั๊บขึ้นมานะครับ ทีนี้ต่อมาเป็น CP นะครับ เราก็ใส่ค่า CP ของตัวนี้เข้าไปเลย 157 แล้วก็ใส่ค่า HP ของมันไป HP เนี่ยให้ดูที่ Max HP นะครับเพราะผมก็คือ เจ้าตัว 40 อันที่2นะครับ จะไปดู 40 อันแรกนะ ให้ดู 40 อันที่2ปั๊บ ทีนี้ ทุกคนจะเห็นนะครับ มันเห็นไหมมันจะมีที่ผมเลื่อนอยู่เนี่ย สีฟ้ามันจะมีคล้ายๆเข็มนาฬิกาอยู่ข้างหลัง1อันนะครับ ให้เราลากครับให้มันตรงกับจุดสีขาวที่เป็นวงของ CP เห็นไหม ลากให้มันโดนตรงจุด โอเค เท่านี้นะครับ แล้วเราก็กด calculate เลยครับผม ทางด้านซ้ายมือนะครับ กด calculate ปุ๊บ มันก็จะขึ้น นะครับ ค่า IV ขึ้นมานะครับ ซึ่งถามว่าแล้วดูไงพี่ ก็ ดูไปที่ perfect IV ครับผม มันจะขึ้นเปอร์เซ็นต์เห็นไหม 87.0 อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าถามว่าตัวไหนจะถ้าเก่ง ผมเห็นนะครับ เห็นคนส่วนใหญ่เขาจะบอกว่า 70 ขึ้นนะครับ ให้ดูที่ค่า min IV ให้เป็น 70 ขึ้นนะก็ถือว่าโอเคละนะครับ ส่วนตัวนี้ผมฟักไข่ได้มากลางวันนะ นี่เปิดมาได้ค่า IV 84.4 นะครับ คือตัวนี้ก็น่าปั้นเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ผมจะปั้นอยู่แล้วแหละตัวเนี้ย นะจ๊ะ แต่มันก็ไม่รู้จะไปหาตัวเพิ่มอย่างไหน ส่วนในข้างล่างนี้นะครับ ที่มันเห็นเป็นเยอะๆเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะดูจาก เปอร์เซ็นต์เราอะครับของเราได้ 87% ใช่ไหมล่ะ แล้วก็มาดูอันที่เป็น 87 หรือใกล้เคียงที่สุดอะครับ ใกล้เคียงที่สุดน่าจะเป็นตัวนี้86.7 นะครับ มันไม่ได้บอกคือยังไงอ่ะมันไม่ได้บอก มันคือมันไม่ได้ตรงเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะครับเราก็ต้องดูมันก็จะอยู่ในระหว่างนี้แหละก็จะอยู่ที่ใกล้ๆเนี่ย 86.7% นี่ครับ ผมอาจจะเป็น Attack 15 ก็ได้หรือจะเป็น Defense 13 แต่สำหรับผมพอใจแล้วครับมันก็โอเคต่อให้มัน Attack 14 หรือ Attack 15เนี่ยผมก็พอใจใช่ไหมมันมีแค่15กับ14คือผมก็พอใจละนะครับ แล้วก็ Defense เนี่ยก็13หมดเลยใช่ไหม มี11อันหนึ่งอ่ะไม่เป็นไรนะครับ ก็ดูค่าตรงนี้แหละก็ดูวัดเอาที่มันอยู่ใกล้เคียงที่สุดอ่ะน่าจะประมาณนั้นนะครับ สำหรับตัวไหนที่สำหรับคนที่ดูเนี่ยเพื่อการไปแบบ ไปต่อสู้กันไปสู้ยิมนะครับแล้วก็เขาเห็นว่ามันจะมีระบบต่อสู้ของผู้เล่นกันให้เข้ามาแล้วอะไรเงี้ยนะครับมีระบบเทรดเทิดอะไรนะครับ ก็ นั่นแหละสำหรับคนที่ต่อสู้นะครับก็ต้องมาดูค่าตัวนี้นะครับเพราะว่ามันเป็น หัวใจหลักนะครับ ของความเก่งของโปเกมอนนะครับต่อมาเนี่ยเราก็ พอเรา EVO ใช่ไหม EVO เป็นร่าง2ปุ๊บเราก็ต้องทีนี้ก็ต้องมานั่งดู skill กันเองนะครับว่า ดีเปล่าวะนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับก็อยู่ที่ดวงใครดวงมันนะจ๊ะ ก็มีเท่านี้แหละวันนี้นะครับสำหรับก็หวังว่าเพื่อนๆจะ ทำกันเป็นนะครับก็ไม่ยากเนาะก็โหลดเจ้าตัวนี้มานะครับแล้วก็เข้ามาอย่างที่ผมบอกนั่นแหละ นะ ก็สามารถหากันดูได้เลยนะครับ แล้วหัวใจสำคัญจริงๆก็อยู่ที่ skill ด้วยนะอย่างผมได้ เนี่ย อุตส่าห์อัพ เป็นในตัว shower มาแล้วเนี่ยแต่ว่า ดู skill ดิ ถามว่า skill นี้ดีไหมจริงๆผมว่ามันก็โอเคนะเพราะว่า water power อะนะ เพลวหรืออะไรบางอย่างทั้งแม่งนะครับแต่ว่ามัน damage 35ถูกปะ แล้วถ้าเกิดเรากดใช้4ครั้งเนี่ยมันก็ damage เท่าไหร่12 4 5 20มัน140เลยนะทั้งหมด damage อ่ะ จริงๆมันก็มีวิธีใช้อีกหลายๆแบบนะจริงๆ แต่ว่าหัวใจสำคัญหลักจริงๆก็ต้องดูที่ IV ก่อนนะครับเพราะต่อให้สมมติว่าเราเวลเยอะไปแล้วเนี่ย ต่อให้แบบว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันเลเวลเทรนเนอร์เท่าเรานะครับแล้วโปเกมอนก็ CP เท่าเรา นะครับ skill ก็เหมือนเรานะครับทีนี้เราจะไปวัดกันที่ IV นะครับถ้าเกิดสมมติว่า IV เรากากกว่าเขาเนี่ยแน่นอนครับยังไงเราก็แพ้นะครับโอเคก็ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับบ๊ายบาย